Mordekaiser ผู้ที่ผ่านความตายมาแล้วสองครั้ง และฟื้นคืนชีพขึ้นใหม่ถึงสามครา ขุนศึกผู้โหดเหี้ยมจากอดีตกาลอันไกลโพ้น และใช้เวทมนต์แห่งศาสตร์มืด เพื่อพัฒนาการดวงวิญญาณต่างๆ ให้เป็นทาสรับใช้เขาชั่วนิรันดร์ในตอนนี้มีคนเพียงหยิบมือที่จดจำความเกรียงไกรในกาลก่อนของเขาได้ หรือรู้ว่าพลังอำนาจของเขามีมากล้นขนาดไหน แต่ทว่าบางดวงวิญญาณยังคงจดจำได้ดี และรู้สึกหวาดกลัว ถึงวันที่เขาอาจจะกลับมายึดครองอำนาจควบคุมทั้งมนุษย์และเหล่าวิญญาณอีกครั้ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องแชมเปี้ยนของ Mordekaiser ขุนศึกเหล็กผู้หวนคืน Mordekaiser เนี่ยนะครับเป็นแชมเปี้ยนที่มีอายุกว่า สิบ ปีแล้วนะครับในเกม League of Legends นั่นเองเรียกได้ว่าสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของตัวนี้นะครับจะรู้เลยว่าในเรื่องของเขาเนี่ยสุดเท่ไปกับสุดโหดมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ว่าได้ครับกับการอัปเดตในเรื่องของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนื้อหาหลักไปนะฮะเรียกได้ว่าแฟนๆของมอสเนี่ยต่างก็ชอบใจการ rework ครั้งนี้เป็นอย่างมากครับผม Mordekaiser เนี่ยผ่านการ rework มาได้ถึงสองครั้งนะครับโดยครั้งที่โดดเด่นที่สุดนะครับน่าจะเป็นตอนที่ฟาดครั้งที่สามนะครับ damage มันคูณสามนั่นเองแล้วก็สามารถควบคุมวิญญาณมังกรได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าสุดโหดเลยนะครับในยุคนั้น ส่วนการ rework ครั้งล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าเป็นการทำให้ Mordekaiser เนี่ยเฉิดฉายทั้งในเกมแล้วก็ในด้านเนื้อเรื่องอีกด้วยนะครับเพราะว่าในด้าน skill ในเกมทุก skill นะครับทั้ง Obliterate นะครับ Indestructible Death Grasp เนี่ยคือการบ่งบอกบุคลิกนะครับที่โหดเหี้ยมที่สุดของ Mordekaiser แบบชัดเจนที่สุดเลยก็ว่าได้ครับและที่เด็ดเลยนะครับคือ Ultimate อย่าง Realm of Death นั่นเองนะครับคือการนำเนื้อเรื่องมาใส่ใน gameplay ได้อย่างเหมาะสมที่สุดเลยโอเคครับอย่ารอช้ากันดีกว่านะครับเราไปฟังเรื่องราวของ Mordekaiser กันเลยดีกว่าครับผม ในสมัยอดีตกาลขุนศึกผู้เหี้ยมโหดนามว่าซานยูซาลได้บุกรุกรานทั่วดินแดนรกชัฏทางตอนเหนือศรัทธาที่มีต่อโลกมืดผลักดันให้เขาเข่นฆ่าทุกเผ่าและทุกหมู่บ้านที่ผ่านพบเขาสร้างจักรวรรดิขึ้นจากหยาดเลือดและความตายเมื่อเข้าสู่วาระสุดท้ายของชีวิตมนุษย์เขารู้สึกกระยิมอิ่มเอมใจโดยเชื่อว่าจะได้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในหมู่เทพเจ้าผู้สถิตอยู่ในหออัฐิอันทรงเกียรติโชคกัลปาวสานแต่ทว่าหลังผ่านพ้นความตายก็พบความจริงว่าไม่มีหอแห่งเกียรติยศหรือความรุ่งโรจน์ใดรออยู่กลับกลายเป็นว่าซานยูซอลต้องไปอยู่ในดินแดนรกร้างว่างเปล่าสีเทาหม่นซึ่งปกคลุมไปด้วยหมอกอันมืดมัวและเสียงกระซิบอันสับสนบางครั้งเหล่าดวงวิญญาณที่หลงทางก็ขยับเข้ามาใกล้ดูไม่ต่างจากอะไรจากร่างของผีที่ล่องลอยไปมาอย่างไร้จุดหมายความโกรธครอบงำจิตใจของซานยูซอลจนหมดสิ้นความศรัทธาของเขาที่แท้แล้วเป็นเพียงความหลงผิดเช่นนั้นหรือหรือว่าการยึดครองโลกยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาได้รับชีวิตอมตะที่เขาเฝ้าใฝ่ฝันแน่นอนว่าที่นี่คงไม่ได้มีแต่ความว่างเปล่าเพียงอย่างเดียวแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่าตรงหน้าก็ดูเหมือนจะไร้จุดสิ้นสุดเขามองดูดวงวิญญาณที่ต่ำต้อยกว่าค่อยๆจางหายไปกับสายหมอกและมลายดับสูญไปตามกาลเวลาที่ผันผ่านแต่ซานยูซาลจะไม่ยอมดับสลาย เจตจำนงอันแรงกล้าของเขาที่หล่อเลี้ยงด้วยแรงโกรธและความทรมานคือสิ่งที่ทำให้เขายืนหยัดอยู่ได้เมื่อเวลาผ่านไปเสียงกระซิบในดินแดนแห่งนั้นซึ่งเคยเป็นเสียงที่ไร้ความหมายและฟังไม่ได้ศัพท์ก็เริ่มกลายเป็นคำพูดที่เหมือนเขาจะเข้าใจเขาได้ล่วงรู้ว่านี่คือภาษาออกนันซึ่งเป็นภาษานอกรีตอันต่ำช้าที่ไม่ได้ใช้ในหมู่ผู้มีชีวิตแผนการนั้นชั่วร้ายค่อยๆก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นในสร้างจิตใจที่หลงเหลืออยู่ของซานยูซอลเขาเริ่มกระซิบบอกข้อเสนออันเย้ายวนใจกระจายไปยังดินแดนต่างๆและสัญญาว่าจะมอบพลังอันแข็งแกร่งไร้เทียมทานของเขาให้ผู้ใดก็ตามที่กล้ารับฟังและแล้วในวันหนึ่งก็มีกลุ่มนักเวทที่ตกลงใจว่าจะพาซานยูซาวกลับมาจากโลกแห่งความตายเนื่องจากไม่มีร่างหรือโครงกระดูกนักเวทจึงเสกวิญญาณของเขาให้อยู่ในร่างที่ห่อหุ้มด้วยแผ่นโลหะสีเข้มที่ดูคล้ายกับชุดเกราะเดิมของเขาเพื่อให้แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ทั้งปวงในที่สุดเขาก็หวนคืนกลับมาอีกครั้งในฐานะขุนศึกเหล็กร่างยักษ์ที่มีแต่ความเกลียดชังนักเวทกระหายอำนาจเหล่านี้หวังใช้เขาเป็นอาวุธสำหรับสงครามอันไร้แก่นสารของพวกเขาแต่ทว่า เขากลับลงมือสังหารเหล่านักเวทนั้นในจุดที่พวกเขายืนอยู่นั่นเองอาวุธและเวทมนต์ของนักเวทไม่อาจทำร้ายเขาได้แม้แต่น้อยเมื่อหมดหนทางสู้พวกนักเวทพากันร้องเรียกชื่อเขาเพื่อประกอบพิธีพันธนาการกักขังดวงวิญญาณแต่ก็ไร้ผลเนื่องจากไม่มีซานยูซาวอีกต่อไปแล้วเขาเปล่งเสียงทุ้มก้องขานชื่อดวงวิญญาณของเขาเป็นภาษาออกนัน Mordekaiser ศึกยึดครองโลกมนุษย์เป็นคำรบที่สองของเขาได้อุบัติขึ้นแล้วความปรารถนาของเขายังแรงกล้าเช่นเดิมแต่คราวนี้เสริมพลังให้แกร่งขึ้นด้วยเวทมนต์ดำที่เขาเองก็ไม่เคยคิดฝันมาก่อนดวงวิญญาณที่หวาดกลัวและอ่อนกำลังของพวกนักเวทถูก Mordekaiser นำมาหลอมเป็นรัตติการอาวุธลูกตุ้มหนามพิฆาตที่ควรคู่กับจักรพรรดิมัจจุราชและเขาก็ยึดบังเหียนคุมกองทัพที่พวกเขาสร้างขึ้นมาแต่แผนการของ Mordekaiser มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นเขาสร้างปราการไร้พ่ายขึ้นกลางจักรวรรดิของตนเองแม้คนส่วนใหญ่จะคิดว่าสถานที่นี้ทำหน้าที่เป็นเพียงศูนย์กลางแห่งอำนาจแต่ก็มีบางคนที่ล่วงรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ในนั้น Mordekaiser อยากล่วงรู้ความลับต้องห้ามทั้งหมดของโลกวิญญาณและความตายและอยากเข้าใจให้ถ่องแท้เกี่ยวกับดินแดนหรือเหล่าดินแดนที่อยู่ไกลออกไป การปกครองด้วยระบบทรราชเช่นนี้ย่อมทำให้เขามีศัตรูมากมายขุนศึกเหล็กผู้หวนคืนต้องประสบความพ่ายแพ้ชนิดไม่คาดฝันจากน้ำมือของกองกำลังพันธมิตรในน็อกซัสและบุคคลใกล้ชิดของเขาที่ทรยศภาคีลับกลุ่มนี้ทำลายสิ่งที่เชื่อมโยงวิญญาณของเขากับชุดเกราะเข้าไว้ด้วยกันและนำชุดเกราะเหล็กที่ไร้วิญญาณบงการไปซ่อนไว้ในสถานที่ลับด้วยเหตุนี้ Mordekaiser จึงถูกกำจัดให้พ้นไปจากโลกแห่งวัตถุแต่ทว่าไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาวางแผนไว้ที่จริงแล้วนี่คือหัวใจสำคัญของแผนการครั้งนี้ของเขาการยึดครองและกลลวงส่งผลให้เขาก้าวหน้ามาไกลแต่เขารู้ว่าเกียรติยศอันแสนยิ่งใหญ่เหนือกว่าหอแห่งอัฐิกำลังรอเขาอยู่ณดินแดนร้างที่เคยว่างเปล่าแห่งนั้นตอนนี้ผู้ที่ล้มตายภายใต้การปกครองของเขากำลังรออยู่วิญญาณเหล่านี้ถูกปลุกเสกด้วยมนต์ดำและจะไม่มีวันมลายหายไป ผู้ที่แข็งแกร่งกลายเป็นกองทัพอมตะที่จงรักภักดีและอยู่ใต้บงการแห่งเจตจำนงของเขาแม้แต่พวกที่อ่อนแอก็ได้รับมอบหมายเป้าหมายเช่นกันพลังที่แฝงอยู่ในวิญญาณเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือของ Mordekaiser ในการสร้างจักรวรรดิแห่งใหม่วิญญาณเหล่านี้คือรากฐานสำหรับอาณาจักรปรโลกของเขาเวลาผ่านไปหลายร้อยปีในรูนเทราจักรวรรดิแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากปราการไร้พ่ายได้พัฒนาก้าวสู่ความรุ่งเรืองชื่อของ Mordekaiser ยังคงเป็นที่พูดถึงด้วยความหวาดกลัวและยำเกรงในหมู่ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์โบราณและยังคงอยู่ในความทรงจำอันเลวร้ายของวิญญาณบางดวงที่ดำรงอยู่มานานสำหรับพวกเขาสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุดก็คือการที่ Mordekaiser สามารถหวนคืนกลับสู่โลกนี้ได้ถาวรพวกเขาเฝ้าภาวนาว่าขออย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากไม่มีหนทางใดที่พวกเขาจะหยุดยั้ง Mordekaiser ได้
I shall bring great suffering.
สรุปเนื้อเรื่องง่ายๆนะครับของ Mordekaiser นะครับก็คือว่าซานยูซอลเนี่ยเป็นนักรบที่บุกยึดครองโลกนะครับเชื่อว่าตอนตายเนี่ยจะได้ครองโลกด้วยความแข็งแกร่งจนวันหนึ่งนะครับแก่ตายแต่ดันมันไม่เป็นตามที่คิดนั่นเองแต่ด้วยความโกรธนะครับที่มีในตัวนะครับทำให้วิญญาณตัวเองเนี่ยไม่สลายไปจนกระทั่งภาคีกุหลาบดำเนี่ยชุบชีวิตวิญญาณของซานยูซอลขึ้นมาให้ไปสิงในชุดเกราะแล้วก็ซานยูซอลเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น Mordekaiser นะครับแล้วก็ไล่ฆ่าแก๊งภาคีกุหลาบดำเกลี้ยงนะครับจนครองเมืองได้อีกครั้งและก็ได้สร้าง Immortal Bastion ที่เห็นในเมืองน็อกซัสในปัจจุบันนั่นเองครับจนเลอบองเนี่ยทนไม่ไหวนะครับอยากได้อำนาจคืนก็เลยทรยศ Mordekaiser ทำให้วิญญาณลงไปในนรกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า Mordekaiser รอบนี้เนี่ยไม่หยุดยั้งความเกรี้ยวกราดในตัวนะครับในเมื่อยึดครองโลกจริงไม่ได้นะครับก็เลยไปสร้างอาณาจักรเองในโลกแห่งความตายที่มีชื่อว่ามิดนารัชนันนั่นเองแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะฟื้นคืนชีพมายึดครองโลกอีกรอบนึงบอกเลยว่าเนื้อเรื่องนะครับอย่างเท่และก็อย่างโหดเลยก็ว่าได้นะสำหรับคนที่ถามว่า Viego กับ Mordekaiser เนี่ยใครโหดกว่ากันนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นมอสนะเพราะว่าลูกพี่แกเนี่ยอยากจะบวกอย่างเดียวเลยนะครับคือตายไปแล้วเนี่ยยังไม่หมด passion ในการครองโลกอีกนะครับก็เลยไปบวกสิบแต้มให้กับ Mordekaiser ไปเลยครับโอเคก็ผมหวังว่าจะสนุกกับเนื้อเรื่องของบุรุษเหล็ก Mordekaiser กันนะฮะวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ Robert Chase นั่นเองนะครับเจอกันใหม่กันในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย